สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ แนนจะพามาเปิดราคาแบ็คโฮเซตนี้ให้ได้ชมกันนะคะ ซึ่งเซตที่จอดอยู่ข้างหลังแนนตอนนี้นะ เป็นแบ็คโฮมือสองจากญี่ปุ่นที่เก็บงานเรียบร้อยแล้ว สวยเหมือนใหม่ทุกคันนะ ที่สำคัญคือราคาที่เราจะเปิดให้ชมกันวันนี้ ก็จะเป็นราคาที่ P&P นะคะ ตรวจเช็คให้ทุกระบบ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ รวมถึงจะมีรับประกันให้ด้วย 60 วันหรือ 300 ชั่วโมง วันนี้เรามีมาครบทุกค่ายเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่ชอบแบ็คโฮพร้อมใช้นะ เซตนี้ได้ไปก็คือทั้งสวยเหมือนใหม่ แล้วก็เก็บงานเนี้ยบทุกจุดพร้อมใช้แน่นอน เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูกันทีละคันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Hitachi ZX 120-3 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,430,000 บาท สวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะรถญี่ปุ่นชั่วโมงน้อยนะคะ ชั่วโมงเพียง 5,500 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็สภาพโดยรวมนะคะ สวยมากๆ ใครที่เป็นสายฮิตาชินะคะ คันนี้สภาพนี้ราคา 1,430,000 บาท P&P ตรวจเช็คให้ทุกระบบนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ รวมถึงรับประกันให้ 60 วันหรือ 300 ชั่วโมงด้วยนะคะ ก็คือได้ไปพร้อมใช้คุ้มมากๆนะคะ ส่วนภายในของคันนี้นะคะ ภายในห้องเก๋งก็คือต้องบอกว่า สวยงามนะ ก็คืออยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคะ ไม่แพ้กับภายนอกเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Cat 312D รุ่นยอดนิยมเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,480,000 บาท เดี๋ยวเราลองไปชมตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยจะเห็นว่าสวยงามมากๆนะคะ เก็บงานเนี้ยครบทุกจุด ย้ำว่าเป็นมือสองญี่ปุ่นนะคะ มือสองญี่ปุ่นที่เก็บงานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ราคา 1,480,000 บาท ก็คือเดี๋ยวเราตรวจเช็คทุกระบบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็รับประกันให้นะคะ แล้วก็ในห้องเก๋งเดี๋ยวให้ดูนะ ก็คือจะเห็นว่าคันนี้นะคะ นอกจากข้างนอกเนียบแล้วเนี่ย ข้างในเนี่ยก็จะเนียบด้วยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจากค่ายโคมัตสุจะเป็นรุ่น PC 130-8 ค่าตัวอยู่ที่ 1,580,000 บาท เดี๋ยวไปชมตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับลายหัวเจาะแล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะ รวมถึงเป็นรถที่ชั่วโมงน้อยด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4,200 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็ราคา 1,580,000 บาทนะคะ ย้ำว่าคือได้สภาพนี้ไปเลย แล้วก็ P&P นะคะ จะมีการตรวจเช็คให้ทุกระบบ มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็รวมถึงมีรับประกันให้ 60 วันหรือ 300 ชั่วโมงด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูภายนอกแล้ว ลองไปดูในห้องเก๋งกันด้วยนะคะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าข้างนอกสวยแล้วข้างในก็สวยไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะโคมัตสุ PC 130-8 ค่ะ คันนี้จะเป็นโกเบลโกรุ่นใหม่นะคะ จะเป็นรุ่น SK 125 SR3 Serial YV07 ราคาอยู่ที่ 1,680,000 บาท เดี๋ยวเราลองไปดูคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับลายหัวเจาะนะคะ มีกล้องมองหลังมาด้วย แล้วก็เป็นรถญี่ปุ่นชั่วโมงน้อยนะคะ ชั่วโมงเขาอยู่ประมาณ 4,800 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ราคา 1,680,000 บาทที่แจ้งนะคะ ก็คือได้สภาพนี้เลย เก็บงานเรียบร้อย แล้วก็ P&P นะคะ จะมีการตรวจเช็คให้ทุกระบบ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็จะมีรับประกันให้ 60 วันหรือ 300 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวลองดูภายในห้องเก๋งนะคะ โคเบคันนี้นะคะ ภายในห้องเก๋งก็คือสวยมากเลย แล้วก็จอมอนิเตอร์ที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นจอแบบใหม่นะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นใหม่ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 4 คันที่แนนพามารีวิววันนี้ ถูกใจคันไหนจากค่ายไหนนะคะ ทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอย้ำอีกทีว่าทุกๆคันที่เรารีวิวให้ได้ชมนะ จะเป็นรถมือ 2นำเข้าจากญี่ปุ่น 100%เลยนะคะ แล้วก็ราคาที่เราเปิดให้ชมกันวันนี้นะคะ จะเป็นราคาที่ P&P ตรวจเช็คให้ทุกระบบ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ รวมถึงจะมีรับประกันให้ 60 วันหรือ 300 ชั่วโมงด้วย เพราะฉะนั้นราคานี้คือคุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับรถขุด 12 ตันนะคะ ตอนนี้ที่ P&P มีให้เลือกอีกเพียบเลย แล้วก็มีครบทุกค่ายเลยนะคะ ทั้ง Cat Komatsu Kobelco Hitachi เรียกว่ามีให้เลือกหลากหลายรุ่นแล้วก็หลากหลายซีรีส์ แล้วก็ทุกๆคันนะคะ จะเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น 100%สามารถเช็คเอกสารได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบอาจจะมีช่างเองหรือดูแลรถได้เอง มาเลือกซื้อไปในราคาตามสภาพนะ ก็จะได้ในราคาที่ถูกลงมาอีก ก็คือไม่ว่าจะซื้อแบบไหนเนี่ย ซื้อที่ P&P เรียกว่าคุ้มแน่นอนค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูตัวจริง อยากจะมาทดสอบคันไหนด้วยตัวเองก็แล้วแต่นะคะ มาได้เลย P&P นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 31 อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพติดถนนใหญ่นะคะอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็เราเปิดให้บริการกันทุกวันเลยนะคะ อยากจะได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวสอบถามเรามาได้ทุกช่องทางเลย แล้วก็ถูกใจคันไหนเป็นพิเศษนะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อหลังไมค์วันนี้แนนก็ต้องขอจบคลิปรีวิวตัวแบ็คโฮเพียงเท่านี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ